ผมเองก็เคยเจอปัญหานี้ครับ เวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันเหมือนเสียบไม่สุดไม่ลงล็อกนะครับ พอขยับนิดขยับหน่อยเนี่ยการชาร์จหลุดการเชื่อมต่อไปซะงั้นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ ปัญหานี้อาจจะเกิดได้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้มือถือยี่ห้อไหนรุ่นไหนช่องชาร์จแบบไหนนะครับ ก็อาจจะพบว่าวันดีคืนดีเนี่ยเสียบชาร์จไม่ค่อยเข้านะครับ เหมือนดันไม่ค่อยสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดปัญหาชาร์จไม่เข้าแบบนี้นะครับ ที่นายตึ๋งหนืดพบบ่อยที่สุดเลยก็คือ บริเวณตูดชาร์จของเราช่องชาร์จของเราเนี่ยภายในเนี่ยมันเหมือนมีอะไรไปอุดอยู่ครับทำให้เราเสียบชาร์จได้ไม่สุดนั่นเองนะครับ และในวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีทำความสะอาดช่องชาร์จของเรานะครับ โดยจะยกตัวอย่างช่องชาร์จให้ครบ สาม แบบเลยครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบ Type C นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบเก่านั่นเองนะครับ และแบบที่สามนะครับ ก็คือแบบ Lightning นั่นเองนะครับ สำหรับมือถือ iPhone นั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับ ถ้าเราจะทำความสะอาดหรือว่าเอาสิ่งแปลกปลอมออกจากช่องชาร์จเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่นายตึ๋งหนืดใช้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวมากๆเลยครับ มีอยู่ สอง อันด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นแปรงสีฟันเก่าครับ ซึ่งแปรงสีฟันเก่าเนี่ยเราจะต้องเช็คให้แน่ใจนะครับว่ามันแห้งดีแล้วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดเนี่ยความชื้นมันจะคาอยู่ในช่องชาร์จ อาจจะทำให้เกิดคราบสนิมได้นั่นเองนะครับ ต่อมาอุปกรณ์ทำความสะอาดสำคัญอันที่สองนะครับ นั่นก็คือที่ทำความสะอาดซอกฟันของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ทำความสะอาดซอกฟันเนี่ยผมใช้อยู่ที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วครับ ตรงด้านปลายเนี่ยมันไว้ทำความสะอาดซอกฟันครับ เป็นพลาสติกแหลมๆบางๆหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งไม้ทำความสะอาดซอกฟันตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ ในเซเว่นก็มีครับ เพราะนายตึ๋งหนืดจะเตือนไว้เลยนะครับว่าห้ามใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เพราะว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยหัวมันแหลมก็จริงครับ แต่มันหักง่ายมากๆ เพราะว่าถ้าปลายไม้จิ้มฟันหักไปในช่องชาร์จของเราแล้วเนี่ยเอาออกยากกว่าเศษฝุ่นเศษสำลีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายตึ๋งหนืดแนะนำให้ใช้เป็นพลาสติกแบบนี้นั่นเองนะครับผมเอาละครับ เรามาเริ่มทำความสะอาดมือถือที่เป็นช่องชาร์จแบบ Type C กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดช่องชาร์จทุกครั้งนะครับ นายตึ๋งหนืดแนะนำให้คุณผู้ชมปิดมือถือก่อนนะครับ สำหรับช่องชาร์จแบบ Type C เนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ ช่องชาร์จ Type C นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะมีพินรับชาร์จอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ และเรามักจะพบว่ารอบๆพินเนี่ยมันมีอะไรเข้าไปอุดตันนั่นเองนะครับซึ่งไม่ว่าการทำความสะอาดช่องชาร์จแบบไหนนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราพยายามหลีกเลี่ยงการขูดพินชาร์จนั่นเองนะครับ และอย่างในลักษณะของการทำความสะอาดช่องชาร์จ Type C เนี่ยเราก็จะพยายามแคะฝุ่นที่อยู่ด้านข้างรอบๆออกมานั่นเองนะครับ โดยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มันกระทบขาพินที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมองด้วยตาเปล่านะครับ ว่ามันมีเศษอะไรอุดตันหรือเปล่า หรือว่าคุณผู้ชมสามารถใช้มือถืออีกเครื่องนึงนะครับ เปิดไฟฉายนะครับ แล้วลองส่องดูว่ามีอะไรอุดตันไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มแคะได้เลยครับ ค่อยๆแคะบริเวณขอบๆรอบๆนะครับ แคะออกมานะฮะ อ่าอย่างตรงเนี้ยของผมก็จะออกมาแล้ว คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันมีแบบเศษคล้ายๆขุยผ้านะครับ อุดอยู่ พอเวลาเราใช้มือถือไปสักระยะหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋า ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย พวกเศษขุยผ้าที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะครับ มันก็จะเข้าไปอุดแบบนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆแคะมันออกมาครับ อ่า ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ อย่างเครื่องนี้เนี่ยผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ฝุ่นจะค่อนข้างเยอะมากๆเลย โอเค ออกมาแล้วครับ แค่เฉพาะบริเวณรอบๆครับ ตะแคงไปตะแคงมานะครับ ค่อยๆแคะ หลังจากที่เราแคะสิ่งอุดตันขนาดใหญ่ๆออกมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เอาแปรงนะครับ แปรงแห้งๆเนี่ย เข้าไปปัดขอบๆนะครับ เบาๆนะครับ ปัดขอบๆเบาๆ แบบนี้นะครับ เพื่อให้เศษฝุ่นต่างๆเนี่ยออกมานะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดสิ่งอุดตันออกมาได้เยอะแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองเสียบดูนะครับ ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า เห็นไหมครับ อย่างตรงนี้มันลงเลย มันดังกรึบเลย เรียบร้อยครับ สำหรับมือถือที่เป็นช่องชาร์จ Type C นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำความสะอาดมือถือที่มีช่องชาร์จเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็คือหัวชาร์จเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ คุณผู้ชม ก่อนจะไปทำความสะอาดนะครับ เรามาดูโครงสร้างของ Micro ยู เอส บี กันก่อนนะครับ คือเจ้า Micro ยู เอส บี เนี่ยจะมีแกนพินอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ แกนพินมันอยู่ตรงกลาง แต่ว่าอยู่ชิดขอบด้านบนหน่อยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำความสะอาดหรือว่าเราแคะเนี่ยเราจะเน้นเฉพาะด้านล่างนะครับ ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างขอบๆนั่นเองนะครับ เราจะไม่แคะด้านบนนะครับ เพราะว่าช่องด้านบนมันแคบมากครับคุณผู้ชม ช่องด้านบนเนี่ยเราจะใช้แปรงในการปัดนั่นเองนะครับ ปัดฝุ่นออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ก้นชาร์จขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้ผมจะเอาไฟฉายส่องหน่อยนะครับ ดูว่ามันมีฝุ่นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝุ่นครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเศษอะไรใหญ่ๆเข้าไปอุดนะครับ ซึ่งถ้ามันจะไปอุดเนี่ย มันก็จะไปอุดตามซอกด้านล่างนะครับ หรือว่าตามขอบนิดนึงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ลองแคะดูนะครับ ว่ามีเศษอะไรไหม อย่างเครื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเศษฝุ่นเล็กๆนะครับ หลังจากแคะเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ใช้แปรงนะครับ แปรงแห้งๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ปัดเศษฝุ่นออกมานะครับ ซึ่งถ้ามันอุดอยู่พินด้านบนตรงนี้เนี่ยเราใช้แปรงปัดเข้าไปได้ครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า อืม โอเคครับ ลงล็อกเป๊ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่องชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ และสำหรับมือถือช่องชาร์จแบบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Lightning นั่นเองนะครับของ iPhone นั่นเอง อย่างที่เราเห็นในสายชาร์จนะครับ ก็จะบอกได้ว่าพินรอบๆตูดชาร์จของเครื่อง iPhone เนี่ยมันจะอยู่รอบๆครับ ก็คือตรงกลางเนี่ยจะไม่มีอะไรนะครับ พอเสียบเข้าไปเนี่ยตัวรับไฟเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณขอบๆรอบๆ ซึ่งพอเรารู้แบบนี้เนี่ยวิธีทำความสะอาดก็ง่ายมากครับ เราเพียงแค่ทำความสะอาดบริเวณช่องตรงกลางนั่นเองนะครับ ต้องพยายามให้ไม้แคะเนี่ยไม่ไปขูดบริเวณขอบๆนั่นเองนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ขาพินเสียหายได้นะครับ เราก็เริ่มแคะเลยครับ ก็คือแคะตรงกลางนี่แหละครับ ง่ายๆเลย อย่างเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องของภรรยาผมนะครับ จะไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับ เขาค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเศษฝุ่นหรือว่าอะไรใหญ่ๆเนี่ยเราใช้แปรงปัดได้เลยครับ เวลาที่เราใช้แปรงในการปัดฝุ่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องขาพินมากนะครับ เพราะว่าตัวแปรงเนี่ยมันเป็นขนอ่อนครับ มันไม่สามารถไปทำลายขาพินได้อยู่แล้วนะครับ อย่างตรงนี้ผมพบเพิ่มเติมนะครับ ก็คือรูลำโพงของเธอเนี่ยเหมือนมีอะไรไปอุดอยู่นะครับ อ่าผมจะใช้แปรงปัดเลย ออกแล้วครับ ง่ายมากๆ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เข้าปุ๊บเลยแน่นมากๆนี่ไม่มีอะไรอุดตันฮะ เสียบแล้วดังปุ๊บแบบนี้เลยครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับมือถือที่มีอาการเสียบชาร์จไม่เข้านะครับ เสียบชาร์จไม่สุดนั่นเอง ขยับนิดขยับหน่อยก็หลุดการเชื่อมต่อแล้วนะครับ บางทีอาจจะมีเศษฝุ่นเศษขุยผ้าจากกางเกงต่างๆเนี่ยเข้าไปอุดช่องชาร์จของเราก็เป็นได้นะครับ เราก็สามารถใช้อุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ วัสดุใกล้ตัวนะครับ มาใช้ในการทำความสะอาดช่องชาร์จของเราได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าใช้วิธีการนี้แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เศษดินมันอาจจะไปอุดแน่นมากนะครับ นายตึงหนืดแนะนำให้คุณผู้ชมนำเครื่องเข้าไปที่ศูนย์บริการนะครับ อย่างเช่นศูนย์บริการ Oppo เนี่ยเขาจะทำความสะอาดให้ฟรีเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นายตึงหนืดเอามาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย